สวัสดีจ้า พ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะจ้ะเด้อ นี่เฮาก็สิมีแนวมาบอกนะจ้ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดบ่เป็น คันผู้ใดเฮ็ดเป็นก็ อันนี้มาแล้วเด้อจ้ะ Google AdSense เด้อจ้ะ ผู้ใดฮู้วิธีใส่แบบใดให้คอมเมนต์ใต้คลิปให้แหน่เด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็น บ่มีความรู้อิหยังเลยจ้ะ มาแล้วคันเฮ็ดจั่งใดใส่จั่งใดเม้นบอกแหน่เด้อจ้ะใต้คลิป สิขอบพระคุณหลายๆ เนาะ พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ เฮาก็ถามมาโดนแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่งมาถึงนี่จ้ะ ใส่เอาตังค์เนาะ เฮาก็รายได้ เฮาก็สร้างรายได้ไปเรื่อยๆ เฮาก็คิดอยู่เด้ล่ะว่า จนว่าเฮาท้อเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้วิธีเฮ็ดก็เม้นมาบอกแหน่เด้อใต้คลิปพี่น้องเนาะ ใต้คลิปบอกยายแหน่บอกป้าแหน่เด้อ ผู้ใดมีความรู้ก็ได้ ก็ฝากแหน่เด้อจ้ะ เม้นใต้คลิปให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า เฮาก็ดีใจเนาะ มีความหวังนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ด ที่บ่ได้ถ่ายคลิปลงก็ เฮาก็บ่ค่อยสำบายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนนะ เฮาก็เที่ยวไปหาหมอ เที่ยวไปล่ำไป ยาก็เต็มอยู่พี่น้อง จักหน่อยก็หน้ามืด บางอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ผอมลงฮวบฮาบ 5-6 โลพุ้นล่ะ เฮาก็ตกใจไปเนาะ มันผอมมันอันนี้ไวโพดนะ บัดนี้เฮาก็คิดหลาย อันนี้ก็กลับขึ้นมาอ้วนมานี่คือเก่าแล้วพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมีความรู้เฮาก็ดีใจหลายๆ เด้อ ขอเฮาดีใจหลายๆ มาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณผู้ใดรู้ มีความรู้ว่าใส่จั่งใดเฮ็ดแบบใดก็เม้นมาบอกแหน่เด้อพี่น้อง เม้นบอกเฮาแหน่ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ นะจ้ะ เฮาก็เฮ็ดมาโดนแล้วเนาะ ผ่านนะ เฮาก็ นี่จ้ะ เฮาก็ถ่าตั้งโดนตั้งดีแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง Google AdSense เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะสิใส่รหัสแบบใดเฮ็ดแบบใด เฮาก็ใส่บ่เป็น มันเป็นภาษาฝรั่งเบิดเด้นะ เฮาก็เว้า มาเรียบร้อย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอความรู้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเคยผ่านเคยเฮ็ดมาแล้วก็บอกแหน่เด้อจ้ะ เฮาก็บ่กล้าแกะเฮ็ด เฮาบ่กล้าเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะ ย้านมันผิดพลาด อันนี้เฮาก็ถ่ามาโดนแล้วเป็น อุ้ย ตั้งแต่เดือนใดนะ 2 เดือนได้แล้วเด้ นี่จ้ะ ได้มาแล้ว ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ช่องยูทูบก็ได้ เพิ่นให้มา ก็สิเอาไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นมีคำแนะนำก็ใต้คลิปให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ จั่งใดก็ติดตามกดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะ ช่อง ป.รักแมว channel เนาะจ้ะ ขอบพระคุณจ้า อย่าลืมกดเม้นใต้คลิปแนะนำยายแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณจ้ะ